สวัสดีค่ะ พอเรามาดูข้อมูลการเมืองไทยในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบเก้า เนี่ยนะคะ มันเหมือนเรากำลังดูหนังสองเรื่องที่ฉายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในห้องประชุมสภาก็เถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญ แบบว่าตัวบทกฎหมายซับซ้อนสุดๆ แต่อีกด้านหนึ่งบนโซเชียลมีเดีย โอ้โห การต่อสู้นี่วัดกันด้วยคลิปสั้นๆ สิบห้า วินาที หรือไม่ก็ดราม่าในตลาดสด คือสองเรื่องนี้มันดูคนละขั้วเลย แต่กลับเกี่ยวกันแบบตัดไม่ขาดด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าสงครามสองรูปแบบที่มันต่างกันสุดๆ เนี่ย มันจะมาเจอกันที่คูหาเลือกตั้งได้ยังไง
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ เพราะมันคือการต่อสู้ใน สอง มิติที่เกิดขึ้นจริง ๆ มิติแรกก็คือสงครามเชิงโครงสร้าง ที่เดิมพันกันด้วยกติกาของประเทศในระยะยาว ก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละครับ ส่วนอีกมิติคือสงครามแย่งชิงความนิยมรายวันเลย ที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ด้วยความเร็วบนโลกออนไลน์ สิ่งที่น่าจับตาที่สุดก็คือว่า ชัยชนะในสนามรบที่มันเร็วๆอย่างโซเชียลมีเดียเนี่ย มันจะส่งผลต่อการกำหนดกติกาในสนามรบที่เอ่อเชื่องช้าแต่หนักแน่นอย่างรัฐธรรมนูญได้มากน้อยแค่ไหน
ไว้เรามาเริ่มกันที่เรื่องใหญ่ที่ดูจะช้าแต่สำคัญที่สุดก่อนเลยนะคะ เรื่องทางแยกรัฐธรรมนูญนี่แหละค่ะ พรรคประชาชน โดยเฉพาะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคเนี่ยเขาใช้คำแรงมากเลยว่าต้องการปลดโซ่ตรวน แล้วก็ล้างบางมรดกคสช ฟังดูเหมือนเป็นการปฏิวัติทางโครงสร้างเลยนะคะคำถามก็คือไอ้คำว่าปลดล็อกเนี่ยในทางปฏิบัติหน้าตามันเป็นยังไงคะ มันคือการใช้กุญแจไขหรือว่าเอ่อใช้ค้อนทุบกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะว่าโมเดลที่พรรคประชาชนเสนอมาเนี่ยนะ ถ้าดูจากข้อมูลของ The Matter มันคือความพยายามที่จะเป็นกุญแจครับ ไม่ใช่ค้อน คือเขาระวังตัวมากที่จะไม่เดินซ้ำรอยเดิม ที่อาจจะไปชนกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็เลยไม่ได้เสนอให้มีสสร หรือสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เสนอเป็นโมเดลแบบไฮบริดสองส่วนทำงานคู่กันไป ส่วนแรกคือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมี สามสิบห้า คนครับ
แล้ว สามสิบห้า คนนี้มาจากไหนเหรอคะ เลือกตั้งตรงเลยหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนให้ประชาชนสกรีนมาก่อนรอบนึง แล้วค่อยให้ผู้แทนชุดปัจจุบันมาช่วยคัดกรองอีกชั้น อืม เป็นการประนีประนอมที่น่าสนใจนะคะ แล้วส่วนที่สองล่ะคะ
ส่วนที่ สอง คือ สภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญ อันนี้จะมี หนึ่งร้อย คนเลย แล้วก็มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเต็มๆ
อ้าว อันนี้เลือกตั้งตรงเลย
ใช่ครับ แต่ว่าจุดสำคัญคือ สภานี้ไม่ได้มีอำนาจในการเขียนหรือโหวตเนื้อหาโดยตรงนะ แต่ทำหน้าที่เป็นเหมือนที่ปรึกษา คอยรวบรวมความเห็น ข้อเสนอแนะ หรือข้อกังวลจากประชาชนทั่วประเทศ แล้วก็ส่งไม้ต่อให้คณะกรรมาธิการชุด สามสิบห้า คนนั้นไปพิจารณาอีกที ทั้งหมดนี้แหละครับ คือสิ่งที่เขาเรียกว่าการเมืองแห่งความเป็นไปได้ คือการออกแบบทางออกที่พยายามหลีกเลี่ยงกับระเบิดทางกฎหมาย แต่ก็ยังให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายใต้ข้อจำกัด เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ เป็นการออกแบบที่พยายามเดินบนเส้นลวดจริง ๆ แต่ทีเนี้ยมันก็มีประเด็นที่กลายเป็นสายล่อฟ้าที่ใหญ่ที่สุดเลย ก็คือเรื่องการแก้ไขหมวด หนึ่ง และหมวด สอง ในเวทีดีเบตมีคำถามจี้ใจดำเลยว่าพรรคไหนไม่เห็นด้วยกับการแตะต้องสองหมวดนี้ให้ยกมือขึ้น ปรากฏว่าคุณณัฐพงษ์เป็นคนเดียวที่ไม่ยกมือ กลายเป็นช็อตไวรัลที่สร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลเลยค่ะ
ครับ นี่คือจุดปะทะทางความคิดที่รุนแรงที่สุดของการเมืองไทยในรอบหลายปีเลย ถ้าจะให้เข้าใจเนี่ย เราต้องฟังเหตุผลของทั้งสองฝั่งอย่างละเอียดเลยนะครับ ฝั่งพรรคประชาชน คุณณัฐพงษ์เขาอธิบายว่าเหตุผลที่เขาไม่ยกมือเนี่ย เป็นเพราะเขายืนยันในหลักการว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญต้องเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง และเขาก็มองว่ามันมีกลไกคุ้มกันอยู่แล้วในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน คือมาตรา สองห้าห้า ที่เขียนล็อกไว้อย่างชัดเจนว่า ห้ามเปลี่ยนแปลงการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ
อ๋อ คือในมุมของเขา การไม่ยกมือค้านไม่ได้แปลว่าจะแก้ แต่เป็นการยืนยันว่าไม่ควรไปตั้งธงจำกัดอำนาจของสสรที่มาจากประชาชนไว้ล่วงหน้า เพราะมันมี safety brake ตัวใหญ่อย่างมาตรา สองห้าห้า คอยคุมอยู่แล้ว อืม ดิฉันเข้าใจหลักการนี้นะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะคะ ในมุมของคนทั่วไปที่เขากังวล การบอกว่ามีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว มันจะทำให้คนส่วนใหญ่สบายใจขึ้นได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ มันฟังดูเป็นเรื่องเทคนิคชาวกฎหมายมากๆเลย
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่ฝั่งผู้คัดค้านหยิบยกขึ้นมาโจมตีอย่างหนักเลย เขามองว่ามันเป็นการอ้างหลักการที่เปิดช่องว่างให้เกิดความเสี่ยงที่รับไม่ได้ อย่างที่คุณเจษะโทนวนิกจากพรรครักชาติให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เขาใช้คำแรงมากว่านี่คือเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน คือมองว่าถึงแม้มาตรา สองห้าห้า จะล็อกเรื่องรูปแบบของรัฐไว้ก็จริง แต่การเปิดให้ยกร่างใหม่ได้ทั้งฉบับ โดยไม่ล็อกหมวด หนึ่ง และ สอง ไว้ก่อนเนี่ย มันเหมือนการเปิดประตูให้เข้าไปแก้ไขรายละเอียดปลีกย่อยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน ซึ่งอาจจะไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบของรัฐ แต่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงได้
มีใครที่มองมุมนี้อีกไหมคะ เพราะดูเป็นข้อกังวลที่ใหญ่มากเลย
มีครับ แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองทางนั้นเลย อย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ชี้ในทำนองเดียวกันว่า แม้จะเปลี่ยนรูปแบบรัฐไม่ได้ แต่ในประวัติศาสตร์ก็เคยมีการแก้กฎหมายอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อสถานะของสถาบันมาแล้ว แต่คนที่ให้ภาพที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ อดีตประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเองเลยครับ ท่านระบุไว้ชัดเจนว่าประเด็นที่เกี่ยวกับพระราชอำนาจ มันไม่ได้กองรวมกันอยู่แค่ในหมวด หนึ่ง กับ สอง เท่านั้น แต่มันกระจายตัวซ่อนอยู่ในหมวดอื่น ๆ ด้วยครับ
หมวดอื่นด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เช่น หมวดคณะรัฐมนตรี หรือหมวดรัฐสภา
โห ฟังดูเหมือนกับดักเลยนะคะ คือต่อให้ตั้งใจจะเดินเลี่ยงกับระเบิดที่เห็นอยู่ตรงหน้า แต่ก็อาจจะเผลอไปเหยียบกับระเบิดที่ซ่อนอยู่ใต้พรมในห้องอื่นโดยไม่รู้ตัวก็ได้ นี่มันเป็นอะไรที่คนร่างต้องระวังตัวน่าดูเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ภาพมันเลยออกมาเป็นแบบนั้นเลย นี่คือความขัดแย้งทางความคิดที่ยังหาจุดร่วมกันไม่ได้ ฝ่ายหนึ่งมองว่าการเปิดให้ร่างใหม่ได้ทั้งฉบับโดยไม่มีข้อยกเว้นเนี่ย คือการปลดล็อกประเทศ ปลดออกจากมรดกคณะรัฐประหารอย่างแท้จริง แต่อีกฝ่ายมองว่ามันคือการตีเช็คเปล่าที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ แล้วความขัดแย้งทางความคิดที่ซับซ้อนขนาดนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศหรือเถียงกันแค่ในห้องประชุมใช่ไหมคะ มันถูกนำไปย่อยไปขยายผล ไปปั่นกระแส และไปปะทะกันในสนามรบที่ใหม่และเร็วกว่ามาก นั่นก็คือโลกออนไลน์ ซึ่งข้อมูลจากไวไซต์ที่เราเห็นนี่ต้องบอกว่าน่าทึ่งจริง ๆ แค่ช่วงปลายปี หกแปด ถึงกลางเดือนมกราคม หกเก้า มีการพูดถึงเรื่องการเมืองสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้าน engagement
เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าการเมืองได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนบนโลกออนไลน์ไปแล้วอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ และที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้คือ แพลตฟอร์มที่ใช้กัน แม้ Facebook จะยังเป็นฐานที่มั่นหลักของสื่อและพรรคการเมือง คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของข้อความทั้งหมด แต่ตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ คือ TikTok ครับ
ใช่เลย TikTok นี่มาแรงแบบน่าตกใจมาก ข้อมูลบอกว่าสร้าง engagement ได้ถึง หกสิบสอง ล้านครั้ง ซึ่งไล่บี้ Facebook มาติด ๆ เลย ทั้งๆที่จำนวนข้อความน้อยกว่ากันทั้ง หก เท่า นี่มันบอกเราชัด ๆ เลยนะคะว่า คลิปสั้น ๆ ที่โดนใจคนคลิปเดียวใน TikTok เนี่ย อาจจะมีพลังมากกว่าการแถลงข่าวยาวๆ เป็นชั่วโมงด้วยซ้ำ
ตรงนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญที่เราต้องเจาะลึก ว่าแต่ละพรรคใช้สมรภูมินี้สร้างแต้มต่อกันอย่างไร ถ้าดูจากตัวเลขพรรคที่ครองพื้นที่นี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยคือพรรคประชาชน ที่กวาดไปคนเดียวกว่า เจ็ดสิบ ล้าน engagement
เจ็ดสิบ ล้าน นั่นมันเกือบครึ่งหนึ่งของ engagement ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วกระแสส่วนใหญ่ของเขามาจากไหนคะ มาจากนโยบายดีๆ หรือเปล่า
สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลข เจ็ดสิบ ล้านครับ แต่มันคือประเภทของ engagement สังเกตไหมครับว่ากระแสไวรัลของพรรคประชาชนส่วนใหญ่มาจากเรื่องที่ท้าทายหรือปะทะทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปของคุณรักชนกศรีนอกที่ตั้งคำถามว่า ทหารมีไว้ทำไม อันนั้นก็เป็นไวรัลถล่มทลายเลย สร้างทั้งแรงหนุนและเสียงวิจารณ์อย่างหนัก หรือจะเป็นดราม่าตอนลงพื้นที่หาเสียง อย่างกรณีคุณณัฐพงษ์ถูกแม่ค้าที่ขอนแก่นไล่ เพราะไม่พอใจเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง หรือเหตุการณ์ที่คุณรักชนกเผชิญหน้ากับคนเห็นต่างในตลาด เรื่องราวเหล่านี้มันมีความขัดแย้งเป็นเชื้อเพลิงครับ ซึ่งดูเหมือนว่าอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มอย่าง TikTok เนี่ยอาจจะกำลังให้รางวัลกับการเมืองแห่งความขัดแย้งแบบนี้ ซึ่งมันเป็นสมรภูมิที่พรรคอื่นที่เน้นนโยบายประนีประนอม อาจจะสู้ได้ยากมาก
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ คือกลายเป็นว่าคอนเทนต์ที่สร้างดราม่าได้ดีที่สุด อาจจะชนะในเกมอัลกอริทึมไปเลย แล้วพรรคอันดับรองๆลงมาอย่างเพื่อไทยล่ะคะ เขาปรับตัวกับเกมนี้ยังไงบ้าง
พรรคเพื่อไทยทำได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้าน engagement ครับ แม้จะห่างจากอันดับหนึ่ง แต่ก็ถือว่ายังรักษาฐานที่มั่นได้ดี กลยุทธ์ของเขาดูเหมือนจะพยายามสร้างสมดุลระหว่างของเก่ากับของใหม่ แคมเปญหลักคือ ยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้ ซึ่งการใช้คำว่ายกเครื่องก็น่าสนใจนะ เหมือนยอมรับไกลๆว่าของเดิมมันเก่าแล้ว ต้องทำใหม่หมด แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสู้กับภาพจำเดิมๆของตัวเอง เขามีการชูคนรุ่นใหม่อย่างดรเชน ยศชนันวงศ์สวัสดิ์เพื่อสร้างความสดใหม่ แต่ในขณะเดียวกัน การเมืองแบบเดิมๆก็ยังทำงานได้ดี เช่นคำปราศรัยที่บอกให้เลือกเพื่อไทย เพื่อสกัดอนุทิน หรือดราม่าลุงหลานระหว่างคุณสุริยะกับคุณธนาธรนั่นแหละครับ
กลายเป็นว่าการเมืองแบบบ้านๆ ดราม่าครอบครัวก็ยังขายได้ดีบนโซเชียลเหมือนกันนะคะ แล้วพรรคภูมิใจไทยล่ะคะ เห็นว่าตัวเลขรวมของพรรคอาจจะไม่สูงมาก แต่มีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมา
พรรคภูมิใจไทยมียอดรวม สิบห้าจุดสอง ล้าน engagement ครับ แต่จุดแข็งที่สุดของเขาไม่ใช่ตัวพรรค แต่เป็นตัวบุคคล คือคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่มี engagement ส่วนตัวสูงลิ่วถึง สี่จุดเจ็ด ล้านครั้ง นี่คือกลยุทธ์ผู้นำนำพรรคที่ชัดเจนมาก ในขณะที่พรรคประชาชนอาจจะขายอุดมการณ์พรรคภูมิใจไทยขายตัวบุคคล และนโยบายที่จับต้องได้อย่างชัดเจน
แต่มันน่าแปลกไหมคะ ที่ในยุคที่การเมืองเต็มไปด้วยเรื่องอุดมการณ์ใหญ่ ๆ ซับซ้อนๆ แต่นโยบายที่ดูเรียบง่ายจับต้องได้อย่างคนละครึ่ง plus ของภูมิใจไทย กลับกลายเป็นไวรัลที่ทรงพลังได้ขนาดนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่วนใหญ่หรือเปล่าคะ
มันบอกเราว่าท่ามกลางความขัดแย้งเชิงอุดมการณ์เนี่ยนะครับ ปัญหาปากท้องยังคงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและกระทบใจคนจำนวนมากที่สุดเสมอ มีคลิปไวรัลที่เป็นเสียงจากแม่ค้าในตลาดจริง ๆ ที่ฝากถึงนายกให้เร่งผลักดันโครงการนี้ ซึ่งได้รับ engagement สูงมากเลย มันสะท้อนว่าภูมิใจไทยเก่งในการหาจุดเจ็บของชาวบ้าน แล้วเสนอยาที่เข้าใจง่าย ส่วนพรรคอื่น ๆ อย่างประชาธิปัตย์ที่ได้ เจ็ด ล้าน engagement ก็ยังคงอาศัยบารมีของคุณชวนหลีกภัย และการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์ หรือพรรคม้ามืดอย่างพรรคเศรษฐกิจที่ทำได้ถึง ห้าจุดแปด ล้าน ก็มาจากการเกาะติดประเด็นค่าครองชีพล้วน ๆ เลยครับ
ฟังดูแล้วแต่ละพรรคก็มีสนามรบแล้วก็วิธีการรบที่แตกต่างกันไปบนโลกออนไลน์นะคะ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วตัวเลขทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไร ยอด engagement ถล่มทลายใน TikTok หรือ Facebook มันจะแปรเปลี่ยนเป็นชัยชนะในคูหาเลือกตั้งได้จริงหรือเปล่าคะ
นี่คือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ และเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดของการเมืองยุคดิจิตอลเลย เราอาจจะเรียกมันว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างกระแสบนจอกับคะแนนในหีบก็ได้ ถ้าดูจากข้อมูลพรรคประชาชนคือผู้ชนะขาดลอยในสงครามการรับรู้บนโลกออนไลน์ แต่ในโลกการเมืองยอด engagement มันเหมือนเหรียญสองด้านนะครับ มันรวมทั้งเสียงเชียร์และเสียงแช่ง หรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาดูเพราะดราม่าเฉยๆเข้าไว้ด้วยกัน ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของพรรคประชาชนจึงไม่ใช่การสร้างไวรัลอีกต่อไป แต่คือการจะแปลงคนที่ดูให้เป็นคนที่กาให้ได้ครับ
ในขณะที่พรรคอื่น ๆ แม้ตัวเลขบนโลกออนไลน์อาจจะดูเป็นรอง แต่ก็อาจจะมีไพ่ใบอื่นในมือที่แข็งแกร่งกว่าหรอคะ
ถูกต้องครับ พรรคอย่างเพื่อไทยและภูมิใจไทย แม้ engagement จะไม่หวือหวาเท่า แต่เขามีสิ่งที่จับต้องได้มากกว่า นั่นคือ ฐานเสียงเดิมและหัวคะแนนในพื้นที่ ซึ่งเป็นนกลไกการเมืองแบบดั้งเดิมที่ยังคงทรงพลังอย่างยิ่งในสังคมไทย และสามารถการันตีคะแนนเสียงได้ในระดับหนึ่งเลย การเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญว่า ระหว่างกระแสที่สร้างจากอัลกอริทึม กับโครงข่ายที่สร้างจากคน อะไรจะส่งผลลัพธ์ที่เด็ดขาดกว่ากัน บทสรุปไม่ได้วัดกันที่ว่าใครถูกพูดถึงบนโซเชียลมากที่สุด แต่วัดกันที่ว่าพรรคใดจะสามารถฉุดคนบนโซเชียลให้ลุกจากหน้าจอ แล้วเดินเข้าคูหาไปกาบัตรเลือกตั้งได้สำเร็จ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมในวันนี้ได้ว่า เรากำลังมองเห็นการต่อสู้ใหญ่สองเรื่องที่ดำเนินไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องแรกคือการปะทะกันทางหลักการครั้งสำคัญในประเด็นรัฐธรรมนูญ ที่ฝ่ายหนึ่งต้องการจะรื้อโครงสร้างเดิมเพื่อปลดล็อกประเทศ ขณะที่อีกฝ่ายกังวลอย่างยิ่ง ถึงความเสี่ยงที่จะกระทบต่อเสาหลักของชาติ และในเวลาเดียวกัน เราก็เห็นการแข่งขันที่ฉับไวบนโลกดิจิทัล ที่แต่ละพรรคใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพื่อแย่งชิงความสนใจของคน
และจุดเชื่อมที่สำคัญที่สุดก็คือ ผลการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ จะเป็นตัวชี้ขาดว่า ใครคือผู้กุมอำนาจในการเดินหน้า หรือหยุดยั้งกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่กำลังถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนอยู่นี้นั่นเองครับ ชัยชนะในสมรภูมิดิจิทัล จะนำไปสู่การกำหนดทิศทางของสมรภูมิเชิงโครงสร้างโดยตรง
กับกลไกการเมืองแบบดั้งเดิมในพื้นที่ และยังการการปะทะกันระหว่างแนวคิดเชิงอุดมการณ์ในการสร้างกติกาใหม่ กับแนวทางปฏิบัติที่เน้นปากท้องที่จับต้องได้ง่ายกว่า
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ที่น่าขบคิดไว้ให้เราทุกคนนะครับว่า ในการขับเคลื่อนการเมืองไทยยุคต่อไป ทักษะแบบไหนจะมีความสำคัญมากกว่ากัน ระหว่างความสามารถในการสร้างกระแสไวรัลให้ดังกระหึ่มในชั่วข้ามคืน หรือความสามารถในการประนีประนอมเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันในห้องประชุมที่ไม่มีใครเห็น